ที่อาจารย์เกิกซื้อมาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใส่กระสอบละ100เย็นๆวันศุกร์เนี่ยจะมารอดักซื้อเขาราคาถูกมากเหมือนให้เพราะว่าของเหล่านี้คนก็ไม่เก็บกันอีกนั่นแหละ
น่าครับผม
โอ้โทรศัพท์รุ่นนี้เวลาโทรมันจะตึ๊ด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 ใช่ไหมฮะเวลาหมุนสมัยก่อน
ใช่ครับใช่ครับหมุนแล้วไม่ดังแก๊ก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 ตึ๊ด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 
ว่าไง ทำงานอยู่เออว่าไงไม่ว่างเออ ไม่หาใช่ไหมไม่หาก็ไม่เล่น <laughs> ไอ้พวกหีบพวกนี้ไอ้ที่เหมือนพวกเก็บกระสุนเลยมันคืออะไร
อันนี้กำปั่นสมัยก่อนเนี่ยกำปั่นแบบเนี้ยเขาจะเก็บแก้วแหวนเงินทองแล้วเก็บไว้ชั้นในสุดของบ้านเรือนไทย
ครับผม
มีน้ำหนักมากเพราะมันเป็นเหล็ก
หิ้วไปไหนยาก
หิ้วไปไหนยากแต่อันนี้หิ้วไปไหนมาไหนลองยกดูสิ
เฮ้ย
อุ้ยผิดปกติมากเลย
ทำไมเหมือนหนักเหรอ
มันเป็นเบามาก
มันเป็นวัสดุเหมือนกึ่งจะเป็นสังกะสีมันคงจะเป็นโลหะหลายอย่างผสมกันมันถึงเบามาก
ครับผม
ถ้าเรามองย้อนอดีตไปเนี่ยกระเป๋าใบนี้เนี่ยเดินทางแล้วเป็นพันๆโลนะกว่าจะมาถึงอาจารย์เนี่ย
อาจจะเป็นได้เพราะต้องซีกโลกตะวันตกกับซีกโลกตะวันออก
อาจจะหมื่นลี้
ใช่ไหม
มันมาซีกโลกตะวันออกเพราะเดิมเนี่ยมันเป็นของซีกโลกตะวันตก
หมื่น
แล้วก็เดินทางด้วยระยะเวลา
แค่เดินทางมาก็เกินแล้วอ่ะ
ใช่และใช้เวลานานมากเพราะต้องมาทางเรือ
ปีที่ผ่านมา พี่ซันขอเหรียญหน่อยนะฮะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว slot machine
ไม่ใช่แล้วเครื่องนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นเครื่องคิดเลข
ที่บอกเมื่อ
หมดนี่แหละ
ตอนซื้อมาเนี่ยผมก็
เซ็ง
คิดอยู่เหมือนกันว่าเป็นเหมือนกับเครื่องเล่นสำหรับของโยกสำหรับเด็กแล้วต้องหยอดเพราะสมัยก่อนเนี่ยเข้ามาคงจะมาขายในบ้านเราเขามีคำว่าส
ครับ ครับผม
สตังค์
ตังค์ด้วย
ครับ
เป็นภาษาอังกฤษแต่คนที่ทำงานธนาคารตอนนี้อายุ70บอกว่าเคยใช้ในธนาคารแล้วก็ยกมาไว้ที่บ้านเพราะว่ามันหมดยุคและเขาก็ทิ้งก็เลยเอากลับมาบ้าน
ครับ ครับผม
อีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกได้จากการที่อาจารย์เก็บของเนี่ยเหมือนอาจารย์จะได้ความรู้จากคนที่เข้ามาดูของอาจารย์เหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ หลายอย่างได้ทั้ง
บางทีเราเก็บบางอย่างเราก็ยังไม่รู้เลย
ใช่ใช่
นี่คือของเล่นยุคผมเลยนะเนี่ย
มันก็อยาก
อันไหน
อย่างเงี้ย
เมื่อก่อนนี้ต้องไปหยอดเหรียญเพื่อจะ
สมัยก่อนต้องหยอดเหรียญแล้วไข่ที่ไหลออกมาเนี่ยมันจะตกลงมาตรงนี้แล้วเราก็หยิบแบบนี้ในนั้นก็จะเป็นแบบของเล่นอันเล็กๆอยู่ในนี้แต่ในนี้ไม่มีแล้วไม่มีอันนี้ให้เห็นเป็น
ครับผม ครับผม
แบบบทบาทสมมติ
แต่วิทยุงี้ก็เจ๋งดีนะฮะ
วิทยุแบบนี้ประมาณสัก60-70
ทรานซิสเตอร์
ปี
ยังใช้ได้อยู่ไหมครับ
มีบางเครื่องใช้ได้แต่ไม่กล้าใช้กลัวไฟไหม้ มาเชิญข้างบนข้างบนจะเป็นโลกของเด็กโดยเฉพาะ
ครับผม
ทีนี้จะพา
ครับ
ไปสู่โลกของของเล่นสังกะสี
เออไอหุ่นอย่างเงี้ยเห็นบ่อยแต่นี่คือมาทำใหม่ใช่ไหมฮะเอามาแบบล้อแบบเก่า
ถึงทำใหม่แต่ทำเพื่อการสะสมไม่มีขายในท้องตลาดชุดเนี่ยเป็นเหมือนกับ
ครับ
reproduct
ครับ
ทำย้อนยุคขึ้นมา
ทำเพื่อการสะสม
ใช่ใช่ใช่
แต่นี้
แล้วอย่างเงี้ยเหรอครับอันนี้น่าจะเก่าจริง
20 ปีใช่ใช่เป็นพลาสติกหล่อ และกรอบแตกได้อันนี้เป็นอีกยุคหนึ่งไม่เกี่ยวกับพวกนี้นะ
ครับผม
จะชี้ให้ดูชิ้นที่เก่าแก่มากเกือบ90 ปีแล้วเป็นเรือบินของเล่นยุคแรกของญี่ปุ่นและดูสิการพิมพ์ยังไม่พิมพ์ด้วยใช้พ่นลายพ่นเป็นธงชาติอยู่
ครับผม ธงชาติ
จากของเล่นเรารู้ว่าสมัยก่อนญี่ปุ่นเขาใช้เครื่องบินแบบนี้รบ
อ่
ใช่
แล้ว
า
ใช่ใช่ใช่มีคนนั่งเรียงเลยมาใช่ใช่ใช่ของเล่นที่เป็นยุคไฮไลท์มากที่สุดที่เป็นของเล่นสังกะสีเนี่ยก็คือ
มีคนที่เป็นคนปืนยืนอยู่ข้างหลัง
1950 2493 จะเป็นยุคของเล่นใส่ถ่านจะเป็นยานอวกาศจะเป็นหุ่นยนต์จะเป็นอะไรเนี่ยรถไฟเนี่ยที่หลังสุดเมื่อประมาณสัก
ครับ รถไฟ อ่า
30-40 ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นชุดพวกนี้ชุดนี้ถือว่าเป็นของที่หายากถ้าเกิดเราไปเปิดหนังสือคอลเลกชันของการสะสมของเล่นทั่วโลกถ้ามีก็อดซิลล่าชุดนี้มีรถชุดนี้
ครับ
เรามีของดีไว้อวดแน่นอนเป็นคาเดแลกยุคแรกและเป็นของเล่นที่เป็นของเล่นที่เขาถือว่านักสะสมชอบกันมากที่สุด
ครับผมเอามาโชว์
ประมาณ
ครับผม
70-80 ปี
แล้วแบบนี้ยกเว้นตั้งโชว์นี่เขาเล่นอะไรได้บ้างอะฮะพวกหุ่นยนต์สมัยนั้น
ของเล่นสมัยก่อนนี่ไม่ใช่ตั้งโชว์นะ
ครับ จริงฮะเล่นเลยเล่นละอ๋อ
พวกเราเนี่ยเอามาตั้งโชว์แต่ยุคนั้นน่ะเป็นของหยิบจับถือเล่นไขลานบางตัวจะเป็นลานบางตัวจะใส่ถ่านบางตัวจะเป็นคันบังคับเขาว่ากันว่าของเล่นยุคใส่ถ่านหรือยุคแบตเตอรี่เนี่ยคลาสสิกที่สุดละ
อ๋อ
เพราะว่า
ครับ
เพราะว่ามันเป็นการนำร่องสู่ความเป็นปัจจุบันได้
อ่า
อืมครับ
เมื่อพ.ศ. 2493 มียานอวกาศชุดนี้ที่ใส่ถ่านเล่นพอเวลาผ่านไป 20 ปีก็คือ 2011 ยานอพอลโลไปดวงจันทร์เห็นไหม
ครับผม
ดังนั้นเขาก็เลยบอกกันว่ามันส่งผลจากจินตนาการสู่ความเป็นจริง
คนเราแก้อดีตไม่ได้แต่อาจเปลี่ยนอนาคตได้ วินเลียววาริน
ฝาผนังฝั่งนี้อาจารย์เกิดใช้แคนวาสก็คือผ้าใบเนี่ยดาดลงไปแล้วก็เขียนสีอะคริลิกเหมือนอย่างที่อาจารย์เกิดวาดรูปในหนังสือเด็กรูปที่อาจารย์เกิดวาดเนี่ยมันเหมือนประหนึ่งจิตรกรรมฝาผนังแบบย้อนยุคแบบโบราณแต่สมัยก่อนจะใช้สีฝุ่นเขียนลงบนผิวปูนแต่นี่เราเขียนบนผ้าใบโดยใช้สีอะคริลิกเขียน
Canvas ครับ ครับผม ครับผม
อ่าเสีย
ลบไม่ออกเหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดมาศึกษาประวัติศาสตร์ผานี้ก็จะเห็นเลยว่านี่พระเดินมาที่โบสถ์ทำไมอ๋อเขามาบวชนาคเห็นไหม
ครับ อืมอ๋อนี่คือเป็นการเล่าเรื่อง
อ่า
นี่เป็นการเห็นไหมดิอ้าวบ้านนี้ทำอะไรกั้นขันหมากมีนาเจ้า
เหมือนกันใช่ไหมฮะเป็นการเล่าเรื่อง
แต่งงาน
สาวอยู่นี่มีการแต่งงานเจ้าบ่าวมาแล้วเห็นไหมมีการถือขันหมากมาเห็นไหมแต่ยังไม่เสร็จนะจะวาดข้างบนและข้างล่างต่ออีกใช่ครับข้างบนจะได้เป็นดวงดาวต่างๆเป็นอวกาศข้างล่างจะเป็นคลองและมีวิถีริมน้ำ
ครับผม อืม อ๋อเดี๋ยวต่ออีกเดี๋ยวต่ออีกใช่ไหมฮะ แต่ ถ้าเกิดเต็มฮะก็เปลี่ยนแผนมา
ก็พอแล้วแค่นี้แหละฮะ
พอแล้วเหรอ
นี่พวกไขลานบ้างครับ
เป็นไขลานแล้วมีเป็นยุคต่อจากสังกะสีก็คือโครงในจะเป็นสังกะสีและจะหุ้มสักหลาดลงไปเหมือนประหนึ่งของจริงอ่ะแล้วก็ไขลาน
ใช่ อืม
ผมเอาของไขลานมาเหมือนกัน
ไหนอ่ะ
ครับผม
กรึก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 
อันแน่
เราเตรียมกันมาได้ตลอด
น่ารักน่ารักมากน่ารักมากทีนี้ เด็กผู้หญิงสมัยก่อนเล่นของเล่นแบบนี้ทุกคนจะบอกว่าน่ากลัวน่ากลัวแต่แท้ที่จริงเมื่อยุคนั้นอ่ะเขาเล่นด้วยความละเอียดอ่อนนะอย่างนี้เขาเรียกว่าเซลลูลอยด์เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเซลลูลอยด์
ครับ น่ากลัวครับผม
คือให้มันเหมือนกับมนุษย์จริงๆ
เซลลูลอยด์ ใช่เซลลูลอยด์เนี่ยคือพลาสติกยุคแรกหลังปฏิวัติอุตสาหกรรมฝรั่งเศสเมื่อเกือบ200 ปีที่แล้วดังนั้นการเล่นการหยิบจับมันจะต้องปราณีตเพราะมันกรอบแตกได้ของเล่นเซลลูลอยด์เนี่ยมาก่อนของเล่นสังกะสีอีก
Evolution
อืม
มีอายุเยอะกว่าของเล่นสังกะสีอีกแล้วก็รู้เลยว่าคนไทยเมื่อ120 ปีที่แล้ว100 กว่าปีที่แล้วได้เล่นของแบบนี้ก็เพราะว่าของที่เก็บทั้งหมดเนี่ยอาจารย์เกิกซื้อในเมืองไทยทั้งหมด
ครับผม
อืม
แล้วหลังจากนี้ไปจะเป็นของเล่นแบบสมัยใหม่ยุคเกือบจะเป็นปัจจุบันแต่มีประโยชน์มากพ่อแม่จะมาขอบคุณมากเลยว่า
ครับ
เนี่ยอาจารย์
ครับ
ของแบบนี้พอลูกเห็นนะลูกดีใจมากเลยเหมือนกันกับที่เขาได้เล่นแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะกลับไปเก็บแล้วเขาบอกว่าวันข้างหน้าจะทำพิพิธภัณฑ์แข่งกับเรา
ยุคเขาทันกัน ช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบดูของเก่าหาดูยากนะครับไปดูกันว่าเขาเก็บของพวกนี้ไว้ในพิพิธภัณฑ์ไหนกันบ้างในช่วงนี้เลย Top 5 เออ